หลายหน่วยงานค่ะก็ได้ระดมเนาะเจ้าหน้าที่แล้วก็ยุทโธปกรณ์ต่างๆค่ะช่วงนี้ก็ยังเป็นหน้าเผาอยู่นะคะคนส่วนใหญ่ก็เกษตรกรเลือกที่จะเผาฉะนั้นเองค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานเนาะด้านความมั่นคงค่ะก็ได้ผนึกกำลังเครือข่ายจิตอาสาทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าค่ะในพื้นที่กว่า
ใช่ค่ะ อืม
สามพันหกร้อย ไร่ กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะโดยกองการเกษตรและสหกรณ์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลจิตอาสาร่วมกับหน่วยควบคุมไฟป่าไซโยกเขาแหลมนะคะแล้วก็เครือข่ายนักพัฒนาชุมชนบ้านแก่งปะลอมพื้นที่แปลง เก้าศูนย์ห้า ตำบลท่าเสาอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการจัดทำแนวกันไฟค่ะเป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรนะคะเพื่อป้องกันไฟป่าลุกลามเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมและก็ชุมชนโดยแนวกันไฟที่จัดทำขึ้นค่ะก็ช่วยในการป้องกันไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศทั้งแห้งแล้งและก็ปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ให้ลุกลามเข้าสู่พื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมทั้งพื้นที่ชุมชนและก็พื้นที่เกษตรกรรมของพี่น้องประชาชนกว่า สามพันหกร้อย ไร่ค่ะครอบคลุมสามหมู่บ้านนะคะได้แก่หมู่บ้านหนึ่งค่ะบ้านแก่งปะรอมหมู่บ้านห้าเอ่อหมู่ที่ห้าบ้านแม่น้ำน้อยนะคะแล้วก็หมู่เก้าบ้านวังเขมรค่ะ อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจากการบูรณาการในทุกภาคส่วนครั้งนี้ค่ะก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจในการป้องกันไฟป่าให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็เกิดความยั่งยืนในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่อย่างสมดุลต่อไปด้วยค่ะ